อินทรชิตเดิมชื่อรณพักตร์ เป็นบุตรของพญาทศกัณฐ์และนางมณโฑ เมื่อโตขึ้นได้ไปร่ำเรียนวิชากับฤๅษีโคบุตร
รวบรวมพลังไว้ที่จุดนี้ และเพ่งกระแสจิตให้เข้มข้น
แบบนี้หรือท่านอาจารย์
ใช่แล้ว พยายามรักษาพลังนี้ไว้
และได้บำเพ็ญวิชาจนได้รับพรจากเทพสามองค์ คือ พระนารายณ์ พระอิศวร และพระพรหม
เมื่อวิชาแก่งกล้าได้ไปทำศึกกับพระอินทร์และได้รับชัยชนะ ทศกัณฐ์จึงได้ตั้งชื่อให้ใหม่ว่า อินทรชิต ที่แปลว่าผู้พิชิตพระอินทร์
ทศกัณฐ์ได้สั่งให้อินทรชิตไปรบกับพระลักษณ์ อินทรชิตจึงได้ใช้พรที่ได้จากพระอิศวรแปลงเป็นพระอินทร์ เมื่อกองทัพพระลักษณ์เผลอ อินทรชิตจึงแปลงเป็นพระอินทร์ ได้แผลงศรพรหมาสตร์ทำร้ายกองทัพวานรและพระลักษณ์จนบาดเจ็บสาหัส
แต่ภายหลังหนุมานได้ยกภูเขามาช่วยไว้
ช้างเอราวัณมี 33 หัว แต่ละหัวมีงาเจ็ดงา
แต่ละงามีสระโบกขรณีเจ็ดสระ แต่ละสระมีกอบัวเจ็ดกอ
แต่ละกอมีดอกบัวเจ็ดดอก
แต่ละดอกมีกลีบเจ็ดกลีบ
แต่ละกลีบมีนางฟ้าอยู่เจ็ดองค์
แต่ละองค์มีบริวารอยู่เจ็ดนาง ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ การมีสติไม่ประมาทเมื่อเผชิญสิ่งล่อใจ และการตระหนักว่าสงครามนั้นนำมาซึ่งการสูญเสีย จึงควรใช้ปัญญาแก้ปัญหาแทนการใช้กำลัง